ก็มีความรู้สึกรักและประทับใจมากนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นอยากจะเรียกว่าเป็นรุ่นเดียวนะคะที่มีนักศึกษาจำนวนกระทัดรัดมาก ห้าสิบ ท่าน ซึ่งรู้สึกว่ามีความใกล้ชิดกับนักศึกษามาก ก็นักศึกษารุ่นนี้ก็น่ารักทุกคน
ก็รู้สึกดีใจแทนน้องๆที่อุตส่าห์สู้อดสู้ทนเรียนมาจนป่านนี้ อีกอย่างก็ภูมิใจแทนพ่อแม่ด้วย ที่พ่อแม่ส่งเรียนมาจนจบ
ดีใจตั้งแต่ครูรู้ว่ารุ่นนี้นะมา ห้าสิบ คนนะ เพราะฉะนั้นครูก็จะมีความรู้สึกว่าเออครูจะได้สอนนักศึกษาอย่างมีคุณภาพ พร้อมที่จะก้าวไปสู่พยาบาลวิชาชีพของเรานะ ก็ดีใจกับความก้าวหน้าของนักศึกษาค่ะ
น้องๆรุ่นนี้ก็ดี พูดง่าย มีมารยาทที่ดี รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อยากจะขอบคุณที่ได้มีความตั้งใจในการเล่าเรียนจนกระทั่งที่จะได้รับความสำเร็จในวันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะคะ
ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นน้องของพวกพี่นะครับ พี่ก็มีการอบรมสั่งสอนน้องมอบความรู้ให้น้องครับ น้องก็อยากจะขอบคุณนะครับ ไปถึงพี่ปีสี่ทุกๆคนเลยนะครับ
ก็ยินดีกับพวกพี่ๆด้วยครับที่จะจบแล้วเนาะเป็นพยาบาลครับ อยากให้พี่ปีสี่รักน้องๆเหมือนกับรุ่นพี่ทุกรุ่นที่จบไปเลย รักน้องๆมากๆเนาะน้องๆก็ทำอะไรไม่เป็นหรอกพี่ๆนี่แหละก็จะสอนเรารุ่นพี่ในวิทยาลัยเรา ก็อยากบอกพี่ว่าจะเป็นพยาบาลแล้ว มันก็คงจะไม่เหมือนเรียน ก็เห็นก็รู้สึกว่าพวกพี่เก่งมากเลย ถึงเรียนจบไปได้
ครับก็สู้ๆทุกคนนะครับ ก็จบไปนะครับอขอให้พี่นะครับประสบผลสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเรียนความรักแล้วก็เรื่องการเงินนะครับ ก็สุดท้ายอย่าลืมนะครับ แปรงฟันก่อนนอนนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ สอบสภาให้ผ่านนะครับ ผ่านกันทั้งหมด ห้าสิบ คนเลยนะครับ
ก็ขอให้พี่ทุกคนมีความสุขสอบผ่านทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้อย่างที่ต้องการ
ขอให้สอบผ่านทุกคนนะคะ
พี่ปีสี่สอบผ่านสภาครั้งแรกผ่านทุกคนนะครับ
พี่ปีสี่ทุกคนสอบสภาผ่านทั้งหมดทุกคนเลยครับ
ก็ขอบคุณพี่ที่ปีสี่ค่ะที่คอยดูแลพวกน้องมาอย่างนี้ค่ะก็ขอก็อยากแสดงความยินดีด้วยค่ะที่วันนี้พี่ๆประสบความสำเร็จแล้ว
พี่ทุกคนน่ารักมากค่ะ
บอกพี่ปีสี่ว่าสู้นะครับ
ครับก็
เป็นกำลังใจให้พี่ปีสี่ครับสู้ๆขอให้ ผ่านมันไปได้ด้วยดีครับ
ขอให้ทุกคนเนี่ยสอบผ่านสภาการพยาบาลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหกวิชาเลยนะคะ
อยากจะฝากสิ่งที่อาจารย์หมอบุญเลิศฝากเอาไว้นะคะ ก็มีอะไรสติ ปัญญา ศรัทธากุศลกรรม แล้วก็สายกลาง นักศึกษานำไปใช้ในการประกอบอาชีพให้มีความสุขและมีความสำเร็จในอนาคตค่ะ
ก็ขอให้ ลูกๆรุ่นนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายให้ไปให้จบไปก็ให้ประสบกับการงานแล้วก็มีความสุข
ขอให้น้องๆจนมีความสุข ความสมหวัง
ถ้าจบไปแล้วก็อย่าลืมวิทยาลัยและอย่าลืมพวกป้าๆถ้าเห็นที่ไหนก็ ก็ให้ทักทายแล้วก็
บางทีป้าจำไม่ได้
อย่าทิ้งความดีของตัวเองไปก็ให้ทำความดีแบบนี้ตลอดไป
สุดท้ายอยากฝากบทกลอนได้ไหมคะ <laughs> อย่าดูแคลนคนไข้ที่ไร้ทรัพย์ อย่าเถียงกลับหากบางคนเขาบ่นว่า อย่ารังเกียจโรคร้ายหมายชีวา อย่าหนีหน้าหายหลบไม่พบเจอ อย่าเบียดเบียนเพื่อนร่วมงานด้วยการอู้ อย่าขาดดุสายด้วยป่วยเสมอ อย่าแย่งแฟนแย่งขั้นกันนะเธอ พอเพื่อนเผลออย่านินทา อย่าใส่ร้าย หากวันหนึ่งภายหน้าชายมาชอบ อย่าเพิ่งตอบมอบใจให้โดยง่าย จงตรองไตรให้รอบคอบ ก่อนมอบกาย ถ้ามันร้ายก็จงปลงถีบส่งไป หากผิดหวังพลั้งไปอย่าได้ท้อ จงสู้ต่อ อย่างอขลาด อย่าหวาดหวั่น ผิดเป็นครู รู้ไว้ใช้ป้องกัน คงสักวันชัยชนะ คงจะมา ทั้งพ่อแม่ที่แก่เฒ่าของเรานั้น ยิ่งนับวัน ยิ่งอยู่เดียว ยิ่งเปลี่ยวเหงา ป่วยหวังลูก ป้อนหยูกยา พาบรรเทา ตายหวังเราอยู่ใกล้ชิดช่วยปิดตา เหล่าคุณครูญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าทำได้ว่างเมื่อใดแวะไปหา โทรศัพท์จดหมายไปในบางครา แทนต่างหน้าจากใจคล้ายใกล้กัน สุดท้ายสรรพสิ่งทั้งหลายในใต้หล้า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อถึงคราก็จางหายสลายลง หากหมั่นคิดอนิจจังครั้งละนิด ภาวะจิตจะจางลด โลภ โกรธ หลง ทุกข์ท่วมใจจะสลายจะคลายลง พุทธะหรือพระคริสต์จง คงไว้ในใจเธอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ